มดที่อยู่ตรงนั้นน่ะเอาโยนโยน โอ้
โยนแรงๆเลย หมายเพราะอันหนึ่ง อึ๊บ
อ่ะ จะถอยไปไหนล่ะ
กลัวเหรอลูก โอ้ย
ตรงนั้นน่ะมันมีมดเขากินไม่ได้เดี๋ยวมดกัดเขา
ไม่ไงตรงนี้
เนี่ยเห็นไหมมดคันไฟน่ะ
เอา
เราอยู่ตรงนี้แต่
ไหน
นู่น
อ่ะเฮ้ยต้องให้ป้อนกับมือเหรอวะลืมเลย ไหนลองป้อนกับมือดิ ลองป้อนกับมือดิลองป้อนกับมืออ่าอ๋อโอเคโอเคโอเค อย่างนี้นี่เอง
มดคันไฟเต็มเลย
มีมดในกล้วยด้วยเหรอ
เนี่ยมดพื้น
อ๋อเย้กูเอาไหม ป้อนไหมกู ป้อนกับงวง อ๋อเขากินแบบนี้เหรอโอเคโอเคครับดีเก่งมาก
แป๊บนึงดิใจเย็นดิ
มีน้ำมูกด้วยเหรอวะ กูเอาปะป้อนปะ
อึ๊บ
ป้อนมาจะหมดแล้วกู
เอาไหมลูก
ให้ เอาปะกู ให้กูโยนก็ได้ เก่งมาก
ใหญ่จัง
เดี๋ยวลองให้มันดูทีเดียวก็อากูเดี๋ยวลองโยนดิลูก ออกกล้องอาโยนดิ
โยนแรงๆ
โอ้เก่งจริงๆเลย
อ่ะ
ให้หมู ไปล้างมือบ๊ายบาย บ๊ายบาย
หมดแล้วเนี่ย
ล้างมือ ของลื่นลูก โอ้ไม่ได้มานาน